ชาวบ้านไม่สบายใจ พระอ๋อยพระคาดผมรีเทิร์นบวชใหม่ วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการเผยคลิปของชาวบ้านที่ได้พบพระอ๋อยบวชอยู่ในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายก ซึ่งภายในคลิปก็มีคนถามว่าบวชได้กี่เดือนแล้ว พระอ๋อยก็ได้ตอบว่าบวชมาได้ แปดถึงเก้า เดือนแล้วค่ะ จากการสอบถามชาวบ้านก็อ้างว่าเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ตอนนี้อยากรู้ว่าพระอ๋อยมาบวชใหม่ได้อย่างไร ใครเป็นคนบวชให้ ไม่ได้สึกตั้งแต่แรกหรือเปล่า มีคำถามเต็มไปหมดเลย ว่าเขาเป็นใครมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร นอกจากนี้ค่ะ พระอ๋อยยังมีพฤติกรรมเสกน้ำมนต์ดูดวงแก้ปีชงอีกด้วย ขณะที่เจ้าอาวาสก็เปิดเผยว่าอาตมาเป็นคนบวชให้พระอ๋อยเอง เนื่องจากว่าตรวจสอบแล้วไม่มีความผิดจึงกลับมาบวชได้ และขณะนี้ถือใบสุทธิพระอย่างถูกต้อง ครั้งก่อนที่สึกฝ่ายหญิงที่เจอในกุฏิไม่ได้แจ้งความ พระอ๋อยก็เลยไม่มีความผิดอะไร ทำให้บวชใหม่ได้ จึงอยากให้ผู้ที่ติดตามข่าวไปย้อนดูภาพในอดีตและตัดสินเอาเองว่าเป็นอย่างไรค่ะ